มาดูสถานการณ์ราคาทองคำกันหน่อยนะคะจากสถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่เกิดขึ้นตอนนี้ราคาทองคำก็พยายามเข้าไปแตะไฮเดิมนะคะ 2,400 กว่าเหรียญกว่าๆเนี่ยนะคะแต่ว่าลดช่วงบวกลงมาแล้วทีนี้มีแนวทางในการลงทุนกลยุทธ์ยังไงนะคะวันนี้จับสัญญาณกันหน่อยคุณพีระพงศ์วิริยานุเคราะห์ค่ะอยู่กับเรานักวิเคราะห์การลงทุนอาวุโสจากออสสิริสนะคะสวัสดีค่ะคุณพีระพงศ์ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสำรวจทิศทางสถานการณ์ราคาทองคำกับสถานการณ์โลกตอนนี้ที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะเห็นทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าพุ่งขึ้นต่อเนื่องสวนทางกับตลาดหุ้นเลยนะคะประเมินสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ยังไงบ้างคะ
ณ ปัจจุบันเลยนะครับ เรายังไม่เห็นการตอบโต้กลับนะครับของทางอิหร่านนะครับผมหลังจากมีการโจมตีของฝั่งอิสราเอลในเมื่อเช้านี้นะครับ ก็ทำให้ภาพรวมหรือความกังวลเนี่ยในเรื่องของความเสียหายหรือความกังวลในด้านทางการทหารมัน drop ลงครับ มันก็เลยทำให้ภาพรวมราคาทองนะครับ ก็มีการปรับตัวลดลงมานะครับ ผมนะสัมพันธ์กับความเสี่ยงนะครับผมนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับในช่วงเช้านะครับ ฝั่งอิสราเอลเนี่ยนะครับได้บุกโจมตีด้วย missile นะครับ ตามที่ตัวเองนะครับ ได้ แจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับ ผมมองว่าโอกาสนะครับ ที่มีความปะทุในเรื่องของความรุนแรงเนี่ยน่าจะมีโอกาสปรับตัวพุ่งขึ้นสูงขึ้น และอาจจะทำให้ราคาทองไปต่อนะครับ แต่กลับกันครับทางฝั่งอิสราเอลเนี่ยแค่เปิดปฏิบัติการโจมตีในสเกลระดับแคบๆนะครับ เป็นในลักษณะการใช้โดรนครับเข้าไปโจมตีในส่วนของฝั่งอิหร่าน ซึ่งทางอิหร่านก็ระบุรายงานออกมานะครับ ว่าไม่ได้รับความเสียหายสามารถสกัดโดรนของฝั่งอิสราเอลได้นะครับ ด้วยภาพสเกลการโจมตีของอิสราเอลนะครับ ที่ ไม่ดูไม่ค่อนข้างไม่ได้รุนแรงนักนะครับ ก็ทำให้ ความกังวลเนี่ยมันตึงเครียดลดลงครับมันเลยทำให้ ราคาทองเนี่ยก็ drop ร่วงลงมานะครับ ตอนนี้น่าจะเคลื่อนไหวต่ำกว่าประมาณ
ค่ะ
2,400 เหรียญนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับสถานการณ์ต่อไปนะครับ ก็ยังจะนิ่งนอนใจไม่ได้นะครับ ถ้าเราดูในส่วนของบทสัมภาษณ์ของฝั่งอิหร่านนะครับผมนะที่เขาบอกว่าหากอิสราเอลมีการโจมตีแม้แต่นิดเดียวนะครับผมอิสราเอลอาจจะเจอการตอบโต้กลับในอาวุธรูปแบบใหม่นะครับ หรือรุนแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตรงนี้อาจจะให้ติดตามกันต่อนะครับผมซึ่งแต่ว่าณขณะนี้มันยังไม่มีการเคลื่อนไหวของฝั่งอิหร่านกลับมาครับ ตรงนี้ก็อยากจะให้เป็นประเด็นนะครับ หากมีส่งสัญญาณความรุนแรงด้านการตอบโต้กลับของอิหร่านเนี่ยทองพร้อมจะไปต่อและน่าจะมีโอกาสปรับ test high เดิมที่ประมาณ 2,431 เหรียญหรืออย่างมากสุดก็อาจจะเห็น all time high ได้ครับผม
ครับทีนี้เองเนี่ยเรามองแล้วดูเหมือนจะมีปัจจัยที่ค่อนข้างจะผลักดันราคาให้ไปต่อนะครับแล้วเรามองอีกทางหนึ่งว่าปัจจัยที่อาจจะกดดันให้ราคาทองคำไม่ไปต่อบ้างครับคุณนศมองอย่างไรบ้างครับตรงนี้ฮะ
สำหรับปัจจัยที่ทำให้ราคาทองไม่ไปต่อเลยนะครับอย่าลืมว่าในส่วนของตัว dot plot Fed นะครับที่เราคาดการณ์ว่าน่าจะลดดอกเบี้ยปีนี้3ครั้งตอนนี้นะครับในส่วนของบรรดานักลงทุนเองตอนนี้นะครับหรือคณะกรรมการเฟดท่านอื่นๆนะครับก็เหมือนว่ามีโอกาสที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยตาม dot plot น้อยลงนะครับผมนะฮะจากคาดการณ์ว่าอาจจะเริ่มลดดอกเบี้ยจริงๆในเดือนมิถุนายนตอนนี้ทุกคนเริ่มขยับไปละไป delay ออกไปละเป็นกันยาหรือบาง คณะกรรมการเฟดบางท่านก็ออกมาบอกว่าอาจจะไม่มีการลดอัตราดอกเบี้ยเลยในปีนี้นะครับตรงนี้เองครับด้วยสภาวะที่ดอกเบี้ยนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ถูกลดนะครับผมดอลลาร์นะครับก็ยังอยู่ในอัตราผลตอบ ในเรทดอกเบี้ยที่สูงเนี่ยมันจะทำให้ในส่วนของราคาทองเนี่ยปรับขึ้นต่อได้ยากนะครับผมนะฮะต้องมาติดตามกันต่อนะครับในส่วนของการประชุมเฟดที่จะเกิดขึ้นนะครับอีกครั้งแรกเนี่ยก็น่าจะเร็วๆนี้น่าจะเป็นช่วงของเดือนมิถุนายน นะครับในส่วนของ
อืม
forecast ของนักลงทุนในตลาดตอนนี้นะครับก็เกือบ 80% แล้วล่ะนะครับก็ว่าเฟดไม่น่าจะลดดอกเบี้ยในเดือนดังกล่าวแล้วน่าจะลดออกไปกันยามากกว่านั่นแหละจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองก่อนหน้านี้มันก็ได้รับเอฟเฟกต์จากข่าวนี้มาบ้างแต่เพราะว่ามีส่วนเกิดสงครามตรงนี้มาก่อนมันเลยทำให้แม้ว่าจะมีข่าวฝั่งนี้แต่ว่าทองมันก็ดันสวนเพราะว่านักลงทุนไปโฟกัสในเรื่องของสงครามมากกว่าประเด็นที่2ก็เป็นปัจจัยในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐและตัวเลขแรงงานซึ่งจะเห็นว่าณช่วงนี้นะครับตัวเลขออกมาทั้งดีเลยนะครับไม่ว่าทางเศรษฐกิจแรงงานและที่สำคัญคือเงินเฟ้อนะครับทิศทางเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยเรายังคงมองว่าน่าจะอยู่ในทิศทางในระดับสูงต่อไปนั่นเองนะครับจะสังเกตในส่วนของภาพรวมสินค้าบริการแล้วก็ในส่วนของราคาน้ำมันโลกเองที่ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม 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 ค่ะ
โอกาสน้อยที่จะมีการปรับย่อลงมาฉะนั้นเรายังคงมองว่าดอกเบี้ย น่าจะอยู่ในระดับสูงนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเฟดก็ อาจจะเป็นต้องที่ ยังคงต้องแบบ
อืม
ยืดเยื้อต่อไปนะครับเลยยังมองว่าเนี่ยครับปัจจัยดังกล่าวอาจจะเป็นปัจจัยกดดันทองนะครับผมนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ทีเดียวนะครับก็ยังอย่างน้อยเนี่ยทองยังมีแรงซื้อนะครับจากบรรดาธนาคารกลางต่างๆเข้ามาทั่วโลกแล้วก็ปรากฏการณ์
ค่ะ อืม
de-dollarization ด้วยนะครับที่ลดการพึ่งพาดอลลาร์ช่วงนี้ครับผม
โอ้ค่ะทั้งในเรื่องของความขัดแย้งภูมิรัฐศาสตร์นะคะเรื่องของปัจจัยพื้นฐานเองการดำเนินนโยบายของธนาคารกลางอย่างสหรัฐด้วยนะคะทำให้เรามองกรอบราคาทองคำยังไงบ้างทั้งราคาทองคำในตลาดโลกในบ้านเรารวมไปถึงราคาเฉลี่ยนะคะที่มองด้วยค่ะ
ครับ
ครับในส่วนของกรอบราคานะครับทิศทางเนี่ยยังคงเคลื่อนไหวในรูปแบบ sideway up นะครับหรือแกว่งตัวอยู่ในทิศทางเทรนขาขึ้นฉะนั้นกรอบการลงทุนของราคาทองโลกเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ระดับประมาณ 2,330 เหรียญนะครับถึงประมาณ 2,430 เหรียญในกรอบนี้ก่อนนะครับผมจนกว่าจะมีการเบรกข้างใดข้างหนึ่งถ้าเบรกลงนะครับทองก็จะเข้าสู่สภาวะพักตัวณจุด แนวรับประมาณ 2,330 เหรียญถ้าเบรก 2,430 เหรียญทองก็จะสามารถเบรกเป็นทิศทางขาขึ้นได้นะครับผมฉะนั้นกลยุทธ์การลงทุนนะครับตอนหน้าช่วงนี้นะครับด้วยทางเทคนิคแล้วนะครับกราฟแท่งเทียนเนี่ยยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในบนเส้น trend line เทรนขาขึ้นและยังคงเคลื่อนไหวอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหลายนะครับผมนะฉะนั้นกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้นะครับน่าจะเป็นในลักษณะการย่อซื้อนะครับผมนะตราบใดที่ยังไม่หลุดตัวแนวรับประมาณ 2,330 เหรียญครับผม
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
ราคาทองคำที่ว่านี้มองแนวโน้มระยะสั้นให้คำแนะนำ
ค่ะ
trading ยังไงดีครับ
ในส่วนของแนวโน้มระยะสั้นหรือคำแนะนำนะครับก็ในส่วนของราคาทองไทยแล้วนะครับผมนะครับผมมองว่านะครับราคาประมาณ 41,000 ต้นๆนะครับผมสำหรับไทยนะครับ ที่ เล่นในส่วนของการลงทุนซื้อขายนะครับล่วงหน้านะครับก็อาจจะเป็นจุดเข้าซื้อได้นะครับในส่วนของ Gold Spot นะส่วนราคาทองไทยก็อยู่ประมาณ 41,000 ต้นๆนะครับก็น่าสามารถเข้าซื้อได้ถ้าเราดูจากกราฟราคาทองไทยนะครับปีนี้ก็ขึ้นมาเกือบ 8,000 กว่าบาทแล้วผลตอบแทนก็เกือบประมาณ 25% แล้วนะครับผมรูปแบบของเขาเนี่ยยังคงปรับตัวอยู่ในเทรนขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับเนื่องจากเงินบาทเนี่ยยังเป็นแรงหนุนนำนะครับอยู่ในโมเมนตัมที่อ่อนค่าตอนนี้อ่อนค่าในรอบ 6 เดือนแล้วนะครับฉะนั้นโอกาสที่จะเห็นราคาทองไทยปรับตัวลงมาแรงๆเนี่ยแทบจะน้อยนะครับเว้นแต่ว่าจะโดนแรงกระแทกของราคาทองคำในตลาดโลกเพียงเท่านั้นครับผม
ครับ